อ้ายหมามันเห่า
เอ๊ะ นี่จะไปหมาตัวนี้ เฮาเมียกูบอกเฮ้ยเฮาไปบ่เฮานะมึงนี่นะ เฮานั่งฝ่าแดงเลยวะ
ข่อยย่าน
ไปแล้ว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 
เอาแล้วแก้จังไดให้เจ้าไปบนอีหยังไว้สนะกะเหล่าไห้ไก่โตหันตัว เจ้าสิแก้จังไดสนะสิแก้บนจังไดจังซี่ติ
กูนี่มัน
อ้าย
ไง
เบิ่งนกสีดำตัวนั่น อุ้ยเป็นตาสังแท้
มันสีขาวบ่แม่นบ่
สีดำบ่เห็นบ่นั่นน่ะ
สีขาว
ไม่ สีดำ
ครับครับ
สีดำสีดำสีดำ
ครับ สีดำกระดำครับดำปิดเลยดำอึมครึมดำสนิทเลยฮะน่ะ สีดำครับ
สีดำ
ครับผมสีดำ อุ้ยงามเถอะวะ
เป็นตาสังบ่งาม
เป็นตาสั่งครับเป็นตาสั่งสีดำนี่เป็นตาสั่งครับ
บ่งาม
เป็นตาสั่งเป็นตาสั่งสีดำ มีหลายตัวด้วยเนาะสีดำ
จักโต
จักบ่ได้นับ
นับติล่ะ
1 2 3 4 5 6 7
จักโต
เท่าที่นับ7ตัวครับ
เจ็ดโตบ่
แม่น
แปดโต
8ตัวนะอีกตัวนึงมันนั่งอยู่หั่นน่ะบ่เห็นเนาะมันหลีอยู่โอเค8ตัว
โอ้ยเจ็บขา
โอ้เป็นยังไงบ่
เบา
เจ้าเจ็บไหม
เจ้า
ไปยังนะ พาไปเที่ยว ดีไปบ่เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวพาไปบ้านเสริงสาง
บ้านเสริงสาง
ไกลเลย ไกล แต่ค่อยๆไปเรื่อยๆ
ไอ้หมามันเห่า
เอ๊ะ
เป็นตาย่าน
นี่จะไปมาตัวนี้ เขาเมียกูบอกเฮ้ยเขาไปบ่เขานะมึงนี่นะ เขานั่งฝ่าแดงเลยวะ
ข่อยย่าน
ไปแล้ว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  นี่เนี่ย แนมหนาบ่แนมหนาบ่ เตะการข้อไอ้บาด
หมามันเบิงอ่ะ
อย่าเบิ่งเมียกู ไปแล้วไปแล้ว หนีแล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้ว นักเลงนะถูกไหม ห้าห้ำสาม 1,200ค่าปุ๋ย 8,000ค่าข้าว 390 390ไม่เซล
โอ้ยอ้าย
ยาง
ไปส่งบัตรอีแม่แน่
ส่งบัตรแม่ ไปเองก็เป็นที่ดูนี่ไหม เป็นเรื่องหนาฝนบ่เนาะจักรยานก็มีนี่ไป ขับเองตีนก็มีถีบเอง
โอ้ยแป๊บเดียวตะกี้ยังไปส่งเลย
แต่กี้ก็คือแต่กี้เดี๋ยวนี้เฮ็ดยังไงเห็นบ่ ไอ้
ไปบ่ได้บ่
เห็นบ่นี่ยัง จักรยาน ตีนบ่มีบ่ตีนน่ะ ห่วยคนเฮ็ดงานนี่ควรเฮ็ดหยังวะ
ได้ เออไปเองก็ได้
390ค่าห้ำ3
ไอ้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 หมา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 มันเห่ามันสิกัด เป็นไตยาน
อุ้ยซ้ำหมา ย่านไม่ยังงูนี่เห่าปานนี่ต้องย่านหมาอีกเห็นก็เห็นมันอยู่ย่างอ้อมมันทำไม ไปเห็นมันเห่ากันหยัง
เป็นไตยานเนาะหมามันสิกัด
หัวก็งอกเต็มหัวแล้วนี่ย่านหมายังงูนี่
บ่โอบ่โอโอ จังสิน่ะ
โอ้ย
หยังวะ
คนเสียดงานกวนอยู่หันละอุ้ย หนียุ่งตรงนี้ก็ได้
ห่วย หยังวะ ว่าเป็นคือเก่า บ่คือเก่าเด้ล่ะ
เปิดตาสิแตกยังมองงี้ เหม็น
ฮะ
ไปมองอื่น
เหม็นบ่ ไปล้างก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วู้
แห่งเถามันแห่งเหม็นบัว ปาดโอ้ กินมึงนี่ติดทนนานเนาะ
แล้วผัดเอ็ดหายสาย
เห็นอยู่บ่หั่นน่ะ
มันบ่เห็นแล้วเนาะ แล้วเจ้าบ่ได้เอ็ดหายจังได๋วะบ่ฮู้บ่ว่ามันของเป็น เพิ่นฮู้เพิ่น ปล่อยไว้ให้ลูกหลาน
เอาสิไปฮู้ติ
ว้า หาแห่งยากคือว่าจักมันเหี่ยใส่เว้ย แน่ใจนะมันหายแถวนี้
อยู่แถวนี้ล่ะ
ฮู้บ่ ฮู้บ่ว่าเอ็ดที่เอ็ดหายอ่ะมันเป็นของขวัญที่ พ่อกับแม่ให้ตอนแต่งงาน ว้าย
จมหลายเถาะไปหาให้เห็นดอก
ว้ายจมแล้วเนาะ มันหาบ่เห็นนี่แล้ว เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ครับพ่อแม่ฮู้จัก เจ้าพ่อเอ้ยถ้าเห็นภายในมือนี่ผมสิไปล่อป้าข้างบ้านภายในมือนี่เลยภายในคืนนี้เลย
อ้าย เห็นแล้วนี่นะ ดีใจ
แม่นบ่
แม่นนี่เจ้าเบิ้งนี่นะแม่นคักๆแล้วนี่ เบิ้งข่อยสิใส่ให้เบิ้ง นี่ใส่พอดีพร้อม เจ้าไปบนอีหยังไว้ เจ้าฟ้าวไปแก้บนเด้อ
บ่ได้บน
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้ศาลหั่น ถ้าเจ้าบ่ไปแก้บนภายใน3 มื้อนี่เจ้าตายเด้
ตายแล้วติ
แม่น
เอ้ย บ่น่าเว้าเลย บ่น่าปอกพ่อ เฮ็ดจังได๋น้อกูบาดนี่ โอ้ยป้าเพิ่น โอ้ยเฮ็ดจังได๋มันสิได้ บายหั่นน่ะ ตายกูบาดนี่ โอ้ยสั่งปากเจ้าของดิ มีดฟันปากเจ้าของ นี่วะ
เจ้ามานั่งเครียดอีหยังอยู่นี่ เจ้าคือบ่หาซื้อของหวานของคาวไปอันแก้บนเดี๋ยวนี้ เป็นหยังหันมาคุยกันดู เป็นอีหยัง เครียดอีหยังเดี๋ยวนี้
เครียดอีหยัง
เจ้าคือบ่ไปแก้บน บ่เห็นเจ้านั่งเครียดนี่โดนละเด้ เอาเงียบ
แก้จังได
เอาแล้วแก้จังไดเจ้าไปบนอีหยังไว้สนะกะเหล่าไห้ไก่โตหันตัว เจ้าสิแก้จังไดสนะสิแก้บนจังไดจังซี่ติ
โอ้นี่มัน ฟาร์มโศกไซอยู่เขาใหญ่ตัวนี้ บ่แม่น
โอ้ย ห่วยบ่แม่นเดี๋ยวจังไดบัดทีนี้ จังซี่สนะอือ
โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดยังบ่ออกมาตั้งหลายวันโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะมันบ่แม่นก็ซั่นดอก
บ่แม่นจังไดล่ะบัด โอ้ย จังไดสนะเทื่อสุดท้ายเด้อเด้อบัดทีนี้ นี่เห็นว่านี่
ไม่หยังล่ะโอ้ โอ้ยนี่มันดักยีราฟอยู่เขาใหญ่ตัวนี้ โอ้ยเจ้าก็ปิดไว้ก่อนมันบ่แม่นหรอกคือข่อยอยากตาย
จักแนวใดดอก
ข่อยอยากตาย
เจ้าตายข่อยก็ได้ผัวใหม่เท่านั้นตัว อุ้ย
ว่า
ข่อยก็เป็นหมายเท่านั้นตัว
โอ้ย
เจ้าไปบ่นยังไว้เว้าให้ข่อยฟังดู
คือจังซี่ หยัง
เจ้าไปบ่นอีหยังจังสั้น
จักแล้วก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิเห็น
คืดนอกใจข่อยบอก ขนาดเท่าๆของสันเจ้าก็ยังสิเอาบ่ฮึ ป้าหาร ป้าหาร ป้าหารมโหรี
อย่าผวนเด้อ ว่าจังได โห ปอดโดนแล้วโดนแล้วโดนทั้งล่างทั้งบนทั้งโตดทั้งเต็ง
ข่อยบ่อยากอยู่โดนคือป้า ข่อยน่ะอยากโดน โดนแล้วโดนอีก
ตกลง ถ้าเป็นเคสอื่นน่ะป้าบ่รับเด้ นี่ถือว่าพ่อเจ้าเป็นกิ๊กเก่ากับป้า ถือว่าซ้อมใหญ่
บ่ต้องซ้อมใหญ่ก็ได้ ถูๆไถๆเอาก็ได้
บ่ได้บ่ได้ มันบ่สมศักดิ์ศรี
ตายแล้วเนาะนี่ผัวกู ปาด ป่านแผ่นดินไหวไฟถล่มจมบาดาล บัดของกูนะป่านขัวเขาตอกแตกปอกแปกปอกแปกปอกแปก โอ้ย เอา โอ้ยตายตายวันนี้ตายสั่นแห้งเถอะวันนี้นี่ โอ้ย
โอ้ย
บักลา
ว้าย
แน่ใจบอกว่าเที่ยวเดียว เห็นบอกว่าเป็น big project เด้
โอ้ยแน่ใจ big project ยังอีกนี่อู้ ต่อไปนี้บ่เอาแล้วกำไรนี่ จะเอาโซ่มัดไว้เอาปูนโบกหับเลย
เป็นบ่ล่ะ
หนึ่ง bye bye ลูซี่มโหรีมโหรานโอ้ย